สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชาอ Suksamran นะคะ เลขที่ 16 ชั้นม 5/4 ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาอ่านคลิปส่งงานอาจารย์บุษบาค่ะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ ก็วันนี้นะคะหนูจะมาทำการถนอมอาหารโดยทำหมูแดดเดียวค่ะ ก็เริ่มจากวัตถุดิบแรกนะคะ คือวัตถุดิบหลักค่ะ นั่นก็คือหมูค่ะ และตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เกลือ และน้ำมันพืชค่ะ ก็งั้นเราไปทำหมูแดดเดียวกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ค่ะ ก็สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาหั่นหมูกันก่อนค่ะ ก็คือโดยการหั่นหมูนะคะ เราจะไม่หั่นตามแนวของเส้นของหมูค่ะ แต่เราจะหั่นตามแนวขวางของหมูนะคะ ก็คือหนูเนี่ยล้างมือเรียบร้อยนะคะ สามารถจับได้นะคะ ก็ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ จะต้องล้างมือเนาะเพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะ งั้นเราไปหั่นหมูกันเลยดีกว่าค่ะไป แล้วนี่นะคะเราก็กำลังจะมาหั่นหมูกันนะคะ ก็คือโดยวิธีการหั่นเนี่ยหั่นเป็นทางนี้ค่ะ แต่ว่าเวลาหั่นนะคะ ก็อย่าหั่นบางจนเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ไม่อร่อยค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เรานะคะได้หั่นหมูเป็นชิ้นเป็นแผ่นๆอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ โดยเรานะคะจะหั่นเป็นตามแนวขวางค่ะ ก็คือเวลาหั่นนะคะ ก็อย่าให้เล็กจนเกินไป เพราะว่าเวลานำไปทอดหรือว่านำไปตากแดดเนี่ย มันจะหดลงค่ะ ก็ เหมือนเดิมค่ะ มีดก็ต้องคมนิดนึงค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะ เอาไปใส่จานนะคะ แล้วเราก็หั่นต่อไปจนหมดค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็คือการหมักหมูค่ะ โดยวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีหมู น้ำตาลปี๊บ เกลือ น้ำมันพืช แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ค่ะ โดยอย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปก่อนค่ะ ก็คือล้างมือแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เกลือค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เพราะเกลือเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการชูสีของเนื้อหมูนะคะ เราก็จะใส่ไม่มากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ เราก็จะใส่เป็น2ช้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ที่เราใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของรสชาติค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้ ก็แต่ว่าอย่าใส่หวานมากนะคะ เพราะว่าเวลาทอดออกมาเนี่ยมันจะดำค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของหมูค่ะ จะทำให้หมูเนี่ยนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ใส่วัตถุดิบไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะมาหมักหมูด้วยการขยำค่ะ ให้มันเข้ากันนะคะ ก็ขออนุญาตใช้มือนะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่เรานะคะ หมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำหมูนะคะไปตากค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถนำมันมาทอดได้แล้วค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่กินนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ถุง แล้วก็นำอากาศออกให้หมด แล้วก็ไปแช่ในใต้ของห้องฟิตค่ะ ที่ไม่ใช่ห้องฟิตนะคะ จะเป็นชั้นหนึ่งที่ลงมาจากห้องฟิตค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ได้กินได้นานเลยละค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งค่ะ งั้นเดี๋ยวเรานำไปตากกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เรานะคะ หมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไปตากกันค่ะ ไป ฟริง แล้วก็นี่นะคะก็คือหมูแดดเดียวเนี่ยที่หนูได้นำไปตากแดดประมาณ 1-2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ยังไม่อยากนำไปรับประทานเลยก็สามารถเก็บใส่ห้องฟรีซใต้ห้องฟรีซได้นะคะ ก็สามารถเก็บไว้ได้หลายวันอยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนำไปแช่แข็งเนี่ยก็สามารถอยู่ได้อีกเป็นเดือนค่ะ แต่เราจะไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ หนูก็จะนำไปทอดมาให้อาจารย์ได้ดูกันค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือหมูแดดเดียวที่หนูได้นำไปทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ งั้นเอาชิ้นนี้ นี่ก็คือเป็นการทำครั้งแรกของหนูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็ <laughs> รสชาติก็จะออกไปทางฝั่งเค็มมากกว่านะคะ ก็เหมือนที่แม่หนูบอกเมื่อกี้ที่หนูให้แม่ชิมอะค่ะ บอกว่าแม่บอกว่า <laughs> ถ้าเข้าปากแล้วก็ให้เคี้ยวๆกลืนไปเลย <laughs> ไม่งั้นมันจะออกมาเค็ม ก็ หนูถือว่าค่อนข้างอร่อยกับการทำครั้งแรก แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ ก็นี่แหละค่ะเป็นหมูแดดเดียวในการทำครั้งแรก ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ